ช่วยด้วยครับทุกคน
ทำไมอ่ะ
แม่ผมพ่อผมยายผมเป็นสลิ่มมาก
ไอ้หนู เอ็งมันเอาแต่เด็กกันนะ เฉียบเฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG ฮะ เฉียบ เฉียบ อี พี หนึ่งหนึ่งหกครับ กล่าวทักทายและสวัสดีนะครับผมผมเนี่ยย้อนกลับไปดูหลายๆคลิป ผมลืมขอบคุณ คนที่ส่งคลิปวิดีโอนะครับผมเข้ารายการเฉียบเฉียบทุกคนเลยนะครับ part นี้ต้องเน้นนิดหนึ่งนะฮะขอขอบพระคุณนะครับผมคลิปวิดีโอจากเจ้าของนะครับและคนที่เอาลิงก์มาส่งไว้ในแฟนเพจด้วยนะครับผมไม่งั้นเราจะไม่ได้มีคลิปตลกๆแบบนี้ดูกันเลยขอบคุณมากนะครับชื่นชอบคนไหนนะครับผมเข้าไป follow เข้าไปติดตามนะครับผม อี พี นี้หนึ่งร้อยสิบหกแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่า part นี้จะมี เอ็ม วี พี ขอเหอะ part ที่แล้วนี่จืด ไป ที่บ้านบอกว่ายาวแล้วนะอ๋อ ท่านผู้ชมเชื่อไหมคนแบบนี้ถ้าโกนออกมานี่คือแบบหน้าเด็กเลยนะไอโดไอโดไอโดเดี๋ยวหน้าเด็กเลย ผมเคยดูคลิปแนวนี้เยอะนะฮะ หัวก็โลนอโลนได้ไง หัวก็โลนอโลนเฉย ฉีกฮะ เฉียบ เฉียบฮะต่อ แกงนางงามไม่ไหว ประกาศผิดเหรอไม่ใช่ เฮ้อ
ทั่วร่างสิบสองนางแรกรุ่นอ่อนละมุนโฉมสลา
ท้อ
ชมนั้นสะครานทั่วร่างสิบสองนางแรก
น้ำลายไหลเลย เฉียบเฉียบเฉียบอ่ะอันนี้ดีอันนี้ดีเกลียด อ๋อคลิปนั้นที่ผมดูเยอะ
Cat in a bedroom, man.
ใครหัวเราะก่อนแพ้
Oh, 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 cat in a bedroom, man. Oh, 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 caught in a bedroom, man. Oh, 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 oh.
ตะคริวจะแดกหน้า
Oh,
น้ำตาไหลน้ำตาไหล กันขำ
oh, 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 God in a bedroom.
โอเคได้อยู่ ถ้าไม่ได้ก็อย่าฝืนนะ เฉียบเฉียบเฉียบอะดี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  อ้าวหนูรัก
ก็เอาแล้วก็
ความรักควรมีสองคน
ได้ระผมมันอาหมดใจไป แล้วความอามมันชวนที่มีทั้งคนคนเท่านั้นคือกับเขาที่อันกันท่านยอมบ่
ท่อนไหนวะ ท่อนท่อนไหนวะ
ได้ แล้วจึงไอเอ็นกันได้
มันมันท่อนไหนวะ
หัวใจ คือขอถามเคยท่องอยู่บ่และอายใจบ่ที่เอ็นให้เขาแต่หา
เขาร้องท่อนไหนวะ สินข้อสามเคยท่องอยู่บ่ละอายใจบ่นี่ ปิมมันดูนะมันฟังนะแต่เวอร์ชันนี้ไม่คุ้นเลย เฉียบ เฉียบอะอะไรวะหนูรัตเปิดตำนานนางงามสูงที่สุด
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกรพระสอนหนูมาค่ะ
ครับ
บักผู้เข้าประกวดหมายเลข แปดสิบ นะคะ
สวยเนอะ
น้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบสี่กิโลเมตรอุ๊ย สูงมากเลยนะ
อ่าขอโทษค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร ตื่นเต้น
สูงมากสูงตัวสูงมากจริง
นิดหนึ่ง
ไม่ว่า
นิดหนึ่งค่ะ
ๆตัว
น่ารักค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ว่ากันจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกรพระสอนหนูมาค่ะ
ตื่นเต้นน่ะเข้าใจคนตื่นเต้นไหม
น้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ
โอ้ยสูงมากอะถึงสวรรค์เลยนะ เข้าใจตื่นเต้นท่านผู้ชมเราไม่ได้ไปยืนอยู่จุดนั้นเราไม่เข้าใจหรอกใช่ไหมเฉียบเฉียบเฉียบฮะ ความคุยโทรศัพท์เป็นเหตุ ทำไมอ่ะ เออพี่ครับ เออ เออพี่เสื้อดำฮะ เออพี่ครับอย่าเพิ่งพี่ เอากบไปตัวหนึ่ง คนคุยโทรศัพท์มันจับอะไรไปทั่วสังเกตดูดิลองลองเพื่อนคุยกับแฟนหรือแม่คุยธุระเนี่ยลองเอาเลยยื่นให้รับหมดนะเอออืม เออเออ เออยื่นอะไรก็ให้จริงๆขอตังค์ก็ให้ตอนนั้นอะ เฉียบ เฉียบมาหนักๆมาหนักๆมา
ช่วยด้วยครับทุกคน
ทำไมอะ
แม่ผมพ่อผม ยายผมเป็นสลิ่มมาก เออแม่งโคตรรักลุงตู่เลยเย็ดช่วยด้วยครับทุก
ไอ้หนู ไอ้มันเอาแต่เด็กกันนะ
คนแม่ผมพ่อผม ยายผมเป็นสลิ่มมาก เออแม่งโคตรรักลุงตู่เลยเย็ดช่วยด้วยครับทุกคน
คอมเมนต์ไปเป็นคลิปที่หดหู่มากเลยฮะ
พ่อผม ยายผมเป็นสลิ่มมาก เออแม่งโคตรรักลุงตู่เลยเย็ด
ท่อนท้ายไม่ต้องบอกนะฮะ เฉียบเฉียบเฉียบอ่ะโอ้ยช่วยน้องด้วยอ่ะช่วยน้องด้วย
เห็นพวกมีเครื่องแบบแล้วกูเซ็งว่ะ
อ่าลูกพี่
อยากโดนล็อกว่ะอยากพวกมีเครื่องแบบเงี้ยล็อกแขนล็อกขาล็อกแล้วต่อยอย่างเงี้ยเป็นไงวะ
ทำไมอ่ะ
สักทีดิแต่ไม่ใช่พวกพี่นะผมไม่ได้หมายถึงพี่
พี่แจ็คฮะ อ๋อ
ผมหมายถึงชุดหนึ่งหมายถึงชุดหนึ่งไม่ใช่พวกพี่
อ๋อ มึงก็ไม่ควรพูด
สักทีดิว่า ล็อกหน่อยเด้
เออคือ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ผมไม่ได้หมายถึงพี่
เอาเอาเรียบเรียบเรียบ
ผมไม่ได้หมายถึงพี่
เอาโดนว่าไม่ไม่พ้น
พี่ผมไม่ได้หมายถึงพี่ ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ผมไม่ได้หมายถึงพี่
เรียบร้อย นี่มีคนประกันตัวเองฮะ
เห็นพวกมีเครื่องแบบแล้วกูเซ็งว่ะ อยากโดนล็อกว่ะอยากพวกมีเครื่องแบบเงี้ยล็อกแขนล็อกขา
โตมาได้ยังไงวะกูสงสัยจริง
ล็อกแล้วต่อยอย่างเงี้ยเป็นไงวะ
ยังไง เอฟ ซี นะประกันตัวกันด้วยฮะ โดนรวบฮะ เฉียบแบบโอ้เฉียบเฉียบเฉียบฮะหนักอีกหนักอีก
เป็นเก้าอี้ก็ต้องมีสี่ขา
อะไรอะ
เป็นกีตาร์ก็ต้องมีหกสาย
ฮะ
เป็นอะไรก็ได้ เป็นวิเป็นวงแหวนก็ต้องอยู่ในไดโนเสาร์เป็นก็
ฮะ อย่าให้รู้นะว่าใครเป็นคนสมัครไอ้เขาให้ ไอ้บ้า เอาอะไรกูดูเนี่ย ไดโนเสาร์ต้องมีวงแหวนนะฮะไม่งั้นไม่จับฮะ สาวรัก โอ้ยกูหัวเราะเหนื่อยเฉียบ เฉียบอะเอาอีกเอาอีก
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา เก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่ครับ
ฮะ
ในตู้เย็นมีแต่ของแปดสี่สามสิบสองแปดห้าสี่สิบ เชดโด
เจ๊ไม่ใช่โดนเลย
รถบังคับต้องใช้รีโมทถ้าเธออยากเล่นต้องใส่ถ่าน
เออ
เอาเรื่อง
เอาเรื่องด้วยนะ
ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดแต่พ่อสอนให้พยายาม
เออ
ขยัน
กลายเป็นคนดีซะ
หมั่นเพียรตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี ครับ
อะไรกันครับเนี่ยคุณหมอคุณหมออะไรครับ คุณปันดุ้งอะ เออเฉียบ เฉียบอะโอ้โหเหลือจะเชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา ฉีกฮะ ไปน่ารักเลยเออ ฉีก เฉียบ เอาอีกดิเอาอีกดิ
อีกุ้งดองน้ำปลาที่อันนี้ค่ะกุ้งดองน้ำปลา
ฮะ
อร่อยมากเลยนี่เนยยำโยยอร่อยนะทองมันยิงซิมซิม
อืม
อีกุ้งดองน้ำ
เขาพูดอะไรวะ เขาพูดอะไรวะคุณผู้ชมผมฟังไม่รู้เรื่อง
ปลาที่อันนี้ค่ะกุ้งดองน้ำปลา
กุ้งดองน้ำปลา
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
นี่เนยยำโยยอร่อยนะ
มีเยยยมยุ่ยคืออะไรอะมีเยยยมยุ่ย
ทองมันยิงซิมซิม
โอ้โหกินน่ากินมากเลย
อีกุ้งดองน้ำปลาที่อันนี้
เมื่อกี้คุณแซมมี่พูดอะไรวะ เฉียบเบาเบาเบา
เต็มไอเต็มเฮ้ไอเต็ม
ผมไม่เคยจอด
ไอเต็ม ไอเต็ม
จริงจริงเขาไม่เคยจอดจริงๆนะ
ไปไหนเนี่ย ไอเต็ม
เน้นขับมะไม่เน้นขาย
เต็มไอเต็มเฮ้ไอเต็ม ไอเต็ม ไอเต็ม ไปไหนเนี่ย
เน้นขับมะ ไม่เน้นขายอะ
เต็ม
เน้นหมดนะไม่ใช่ไอติมนะน้ำมันนะ เฉียบเฉียบเฉียบอะดีขึ้นดีขึ้นโอ้ย อันนี้เขาดี เฉียบเฉียบเฉียบอะอันนี้ดีอะอันนี้ดีเลยอะโอ้ยเฉียบเท่าไหร่ ต่อ โอ้โหโอ้โห โอ้โห
Fire, fire, fire!
โอ้ยจุกเลยฮะ ฉันรักกลัวจัดอะ
Fire Fire
ชอบดิชอบโทนี่อะ เฉียบ เฉียบอะ น้ำลายไหลเลย ดีดีดี ทั้งน้ำเลยเหรอ ได้ยินไหมน่ะ บนบกก็ไม่ขายนี่ในน้ำยังไม่ขาย ไอ้เขามีเวอร์ชันแบบเป็นเรือด้วยผมเพิ่งรู้เลยนะ นี่ผมเพิ่งรู้เลยนะ จะเวอร์ชันไหนก็กินยาก เฉียบเฉียบเฉียบอะโอ้ ดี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 
Here we go again.
เหมือนกู้ภัยปะ
Here we go again.
ไอ้สัตว์โคตรดี
Here we go again.
ไอ้เหี้ยโคตรดี อ่าเฉียบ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 มันต้องอย่างงี้ดิ มันต้องอย่างงี้
Here we go again.
น้ำตาไหลเลยอ่ะ อันนี้โคตรดีอันนี้ดีจัด
Here we go again.
โอ้โหไส้จะขาด โอ้ยเก็บลิ้นก่อนเก็บลิ้นก่อนโหนี่ดีอันนี้ดีแบบหนักแบบหนักจัดเลยอะคือทั้งคลิปอะอันนี้แบกอะ ตาฮะ
กระบวนการกระพริบตรงนี้ทั้งหมดกระสวยกระสือตรงนี้ทั้งหมด
ก็สวยก็ซื้อ
จะทำหน้าที่บูรณาการ หุ้มกระดูกกับกระดูกเอง
ฮึ
เสร็จปุ๊บพอไปทำแนวดิ่งเขาบอกว่านี่นะเขาบอกว่า
ทำแนวดิ่ง
เอ่อแต่แขนเหมือนมีไฟเฟ่นะครับสถิตเกิดจากอะไรเกิดจากกระบวนการของการกระตุ้นหรือการกระทำนี่ครับพี่เป้ไม่ต้องสงสัยแสดงว่าอะไรครับสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องมารอ
มันเป็นศัพท์ คือเป็นศัพท์ทางการแพทย์เหรอฮะ
รออะไร รอใครบัญชา
ฮะ
รอใครมาให้กินให้ดื่มให้ทาให้ฉีดให้อาบ
ฮะ
มันทำได้เอง
ฮะ
งงไหมเนี่ย
งง
เวลาใครไปขึ้นอะไรไปโดนเหล็กแล้วแปะแปะแปะโน่นนี่นั่น มันทำได้เองมันกระตุ้นได้เอง
ออกไฟฟ้าสถิต
เห็นไหมครับพอมันกระตุ้นได้เองมันก็เข้าใจในตัวเราเอง ครับไม่มีอะไรตำราไม่ได้ว่า ตำราว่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 าตามวิทเยว่าไปหรือไม่กับผีเข้าตามที่เขาว่ากันมาต่อต่อกันมา
ฮะ อ๋อ อ๋อเขาเราพูดถึงเรื่อง
แต่ตัวเรากระตุ้นเพราะเราทำมันขึ้นมาพอทำมันขึ้นมามันทำให้เรารู้ตัวเราว่าเรา
ร่างกายมนุษย์ เรา
มีความเป็นตัวเราเท่ากับความเข้มข้นณตำแหน่งใด
ฮะ ฮะ
ส่งเสริมให้เกิดความสบายตัวกับไม่สบายตัวเท่ากับเท่าไหร่
เดี๋ยว เดี๋ยวผมไม่เข้าใจอ่ะผมพยายาม เท่าไหร่
เห็นไหมครับ
ไม่รู้
ชัดเจนนะ
จานครับคนข้างๆบอก <laughs> จะซิ่วเทอมนี้ครับ
ครับ ส่งเสริมความสบายตัวไม่สบายตัวเท่ากับเท่าไหร่เสร็จปุ๊บเมื่อมันมีปริมาณที่ทำให้เราเท่ากับการกระทำของเรา ก็เราทำไง
กูใจจะขาดแล้ว
เราไปตกปลาเราก็เอาปลามาทำกิน เราไปตกมา
คอมเมนต์คอมเมนต์เยี่ยมมากเมื่อจบครูแบบเรียนออนไลน์คนในคลิป เฉียบเฉียบเฉียบมากใครฟังรู้เรื่องบอกผมทีนะผมงงแบบงงผม ผมงงจัดอะ ทำไมอะ ตดอ่ะตดในลิฟต์ เอ้าทำไงอ่ะ ก็ นิ่ง ขอ เฉียบเฉียบเฉียบอะดีนะนี่ดีนะ
ถ้าผอมแล้วจะชอบไหม ถ้าไม่ชอบจะได้กินต่อ หิว
ผู้ชายไม่ได้ชอบผู้หญิงผอมมันทุกคนหรอกใช่ไหมเรามีความสวยที่แตกต่างกันใช่ว่าคนผอมจะดูดีกว่าคนอวบคนอ้วนเออใช่เปล่าใช่ไม่ใช่ต่อย <laughs> เฉียบฉีดวัคซีนก็เครียดพอแล้วมาเจอแบบนี้เครียดกว่า <laughs> ทำไมอ่ะ เขาร้องเพลงเหรอ <laughs> ร้องแบบนี้เลยเหรอ ร้องโชว์คนเนี่ยนะ
Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you
ไอ้เหี้ย คนดีเกมเลยนะ
go far across the distance and spaces.
ไอ้เหี้ย เจ็บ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 อ่ะ โอ้ยไส้จะขาด เก็บลิ้นกันเก็บลิ้นกันถ้าทางเรือลำเนี้ยจะไม่รอดว่ะ ดีดีดีคอมเมนต์ดีคอมเมนต์ดี
ปิดไมค์ด้วยนะครับ
หวานมันคง
ไม่เขาลืมปิดไมค์เหรอ
นิสิตปิดไมค์หน่อยครับนิสิต
เดี๋ยวก่อน อยากลองให้จริง อยากจะรักมันเลียนิดนึง
อ่า นิสิตอ่าที่เปิด
ไม่ ได้หึง แต่จะพูดให้คิดมีสิทธิ์เปลี่ยน status อยากได้แฟนเก่าเพิ่มมาเอาอีกคนนึงมาจะดีอย่างนั้นดีอย่างเงี้ยอีกสักคนยิ่งดีอยากได้แฟนเก่าเพิ่มมาจะได้จะเต็ม
เอ่อ เอาละ เอ้ย
อีกสักที ประเดี๋ยวมีคนโสดไม่รู้ตัว
อืม
จะน้ำตากูไหลเลย
ปิดไมค์ด้วยนะครับ
หวานมันคง
สี่เฉียบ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 อ่ะโอ้โหวันนี้แม่ง อ่ะ เอ็ม วี พี เหรอ มาและ เอ็ม วี พี ประจำ อี พี หนึ่งร้อยสิบหก คือ ไม่เลยเป็นคนไข้ดีวะ ไอ้ไอ้ โอเคครับผม part นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับสนุกสนานเพลิดเพลินยังไงเอ่อชื่นชอบคนไหนเข้ามา follow เข้ามาติดตามนะครับผมและที่สำคัญฝากแชร์ต่อด้วยนะฮะ เฮ้ยใครไม่คิดว่าเราตลกเชิญเลยในแฟนเพจ PRIMKUNG นะครับเดี๋ยวจะมีการโพสต์ขอตลอดนะครับ